คนก็เลยจับจิ้นกันหนักมาก
รูปคู่ไหนอ่ะ
กับพีพี
อ๋อมันไม่ได้จิ้นอย่างนั้นโอ้ยไม่ตกเลย
อ่ะมีพิรุธนะเราอ่ะ
<laughs> ไม่ได้จิ้นอย่างนั้น
พี่ถือให้ก็ได้มาอันหนึ่งมามา
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะ
มันไม่ได้จิ้นอย่างนั้นคือเราอะชอบเขาในฐานะเขาแบบว่าเป็นแบบน้องนักแสดงคือเราดูซีรีส์เขาเราดูไปรักฉันด้วยใจเธอเราก็ชอบมากเลยมันเริ่มมาจากว่าเราชอบเพลงของบิวกิ้นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ดูก็เลยแบบไปติดตามดูผลงานของทางค่ายเขาเรื่อยๆนั่นแหละเออก็ดูไปดูมาเราก็เลยไปชอบพีพี
อืม อืม อืม
ในในในเรื่องไปรักฉันด้วยใจเธอ
อืมอืมมันก้าวกระโดดเป็นไงตอนแรกเราชอบบิวกิ้นอยู่ดีเราไปชอบพีพี
มันมันมันก็ชอบมันมันชอบในทางผลงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนน่าจะเป็นอารมณ์ feel แฟนคลับปลื้มมั้งโอ้ยถามอะไรเนี่ยฮัลโหล
เรายังเรามีพิรุธเคาน์เตอร์
เออ
เคาน์เตอร์เรามีพิรุธ
ส่วนตัวเรารู้จักเขาไหม
เออคือจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับผมก็ไม่ได้รู้จักกันเลยก็คือเจอกันครั้งแรกก็คืองานแฟนโทเปียนี่แหละใช่ครั้งแรก
อ่าแล้วตอนที่ถ่ายรูปคือใครไปขอถ่ายรูปที่ไหน
คือพี่ๆช่างแต่งหน้าครับผมพวกพี่ๆทีมงานที่เขาแบบทำพวกแบบ backstage เบื้องหลังเขาแกล้งเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมมาชอบเขาเขารู้ว่าผมชอบเสร็จปุ๊บเขาก็เลย เออเหมือนกับว่าแกล้งแบบว่าพาไปหาอะไรเงี้ยก็บอกคอปเตอร์มานี่หน่อยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพาแล้วก็เหมือนว่าแกล้งเรียกแบบว่าน้องพีพีออกมาอะไรเงี้ยเราก็เจอเราก็ตกใจเราเขิน
อืมเป็นไงบ้างพอได้เจอตัวจริงแล้วเขาเหมือนอย่างที่เราคิดไว้มา
เขินน่ารักนะ <laughs> น่ารัก
เออทำไมเราเขินอ่ะ
ก็เขินทำไมก็ชอบ
อันนี้อันนี้คือพูดในฐานะที่เราเป็นเป็นแฟนคลับหนึ่งคนหรือวะ
ครับผมถูกต้องครับ
เออแล้วตอนที่เขามาถ่ายรูปคู่เรายังไงบ้าง
เราก็เขินเราทำตัวไม่ถูกเราเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คงเป็นอารมณ์แบบ feel เดียวกับที่แบบว่าเวลาแฟนคลับเจอศิลปินมั้งอะไรเงี้ยก็เขิน
แล้วได้พูดคุยกันไหม
ก็ผมไม่กล้าพูดอะไรนะ <laughs> ผมก็ ผมก็ขอบคุณครับ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างเขาพี่เขาสื่อสารยังไงบ้าง
อะไรเงี้ย ฮะ ก็น้องน้องน่ารักครับผมน้องก็เหมือนกับแกล้งก็แบบน้องน้องก็ดูเป็นกันเองดีอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ดูแบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> ประทับใจน้องขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
จีนะเราเนี่ย <laughs> จีจีใหญ่แล้วนะเราเนี่ย
ว่ามันสุกก็โดนจี้ยิ่งกว่านี้ไหมล่ะ
อืม
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างคนอยู่ดีก็มาจับจิ้นเราขนาดนี้
ไม่หรอกผมว่า มันไม่น่าจะแบบว่าเป็นจิ้นแบบว่า feel แบบว่าโอ้โหจิ้นอะไรอย่างนั้นเขาแบบว่าเขาก็คงแค่แบบว่าเออคงแฟนคลับเขาคงดีใจแหละที่แบบว่าเออมีคนแบบว่ามาปลื้มมาปลื้มน้องๆเขาอะไรเงี้ยมาปลื้มคนที่เขาชอบอะไรเงี้ยผมก็น่าจะเป็น feel นั้นมากกว่า
แต่ด้วยความที่เราก็สายวายด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
ครับผม
เออคนก็รู้สึกว่าเออน่าจะมีสักเรื่องนึงหรือยังไง
โอ้ยมัน ได้เขาจิ้นกับคู่เขาดีแล้วครับผม
เออเออเพราะคนก็เข้าไปเมนในในตอนที่บอกว่าบวงสรวงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีมือที่สามคือคอปเตอร์หรือเปล่าในซีรีส์
อ๋อ ฮะมันขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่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 กล้าไปเป็นมือที่สามใครแล้วครับผม
จริงๆเราชอบอะไรในตัวเขากับการแสดงของเขา
มันมีความไม่รู้มันมีความ charming บางอย่างที่เราตอบไม่ถูกเหมือนกันเราเรารู้สึกเหมือนกับว่า ดูแล้วเรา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 ไม่ลืมภาพเขาอะเหมือนกับว่าภาพเขามันติดอยู่ในหัวเราแล้วเราเอออะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วมันก็จะแบบว่านึกถึงตลอดเวลาแบบพูดถึงแบบว่าอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เขาหรือว่าเกี่ยวกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นภาพจำอืม
อันนี้เราเพิ่งมาติดตามเขาหรือว่าเราติดตามมานานแล้ว
คือก็รู้จักตั้งแต่อะไรนะรักสุดใจในฉุกเฉินอะไรตรงนั้นก็คือรู้หมายถึงว่ารู้จักแบบว่ารู้จักในทางแบบว่าแบบเออเป็นนักแสดงเป็นแบบว่าเป็นน้องที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงแต่ก็ไม่ได้แบบมีโอกาสได้เจอส่วนตัวหรือว่ารู้จักส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คอปเตอร์มันว่าคอปเปอร์เขินมากเลย
ครับผมก็เคย <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะโดนถามไงนึกออกไหมก็ <laughs> ผ่านผ่านไปบ้างก็ได้เรื่องนี้ โอเค
จริงๆมันจะมีผลไหมด้วยความที่เราก็มีคู่จิ้นของเราด้วยอย่างคิมมอนอย่างเงี้ย
อืมไม่ผมว่ามันไม่ได้มีผลนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าที่ผมแบบว่าปลื้มน้องพีพีอ่ะคือแบบเป็นปลื้มในฐานะบอกว่าน้องเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราชื่นชอบผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ปลื้มทั้งคู่นะปลื้มทั้งพีพีด้วย
กลัวมันจะดราม่าไปถึงขั้นแบบไปทำเรือเขาแตกเลยไหมหรือว่ายังไงไหมเรือของพีพีของคิมอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมก็ผมก็ผมไม่ ผมกลัวครับ ผมก็ไม่ได้กล้าแบบว่าจะไปแบบว่ายุ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมก็เหมือนก็ชอบของผมในใจของผมก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอะไร พี่ถามอะไรกันครับเนี่ย
แสดงว่าเดี๋ยวภาคสอง part สองในเดือนมีนาเราจะติดตาม
ก็รอดูครับรอรอรอดูอยู่แล้วครับผมก็ชอบคือชอบผลงานของทางค่ายเขาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วยติดตามเกือบเกือบทุกๆผลงานแหละครับผมแต่ว่าก็เหมือนกับจะชอบน้องพีพีเป็นพิเศษ
จ้ะ
ไป
โอเคครับพระคุณ
อีกเรื่องแค่นี้เหรอมาถามฉันเนี่ยฮะ
อ่ะถามอาซีรีส์เธอแล้วกันเป็นไง
เอ อ
ก็ได้จูบกันแล้ว
ก็เป็น moment ที่แฟนคลับเออเขาเรียกว่ารอแหละเพราะว่า คู่คิมคอปเนี่ยมันจะเป็นคู่ที่เราจริงๆเราไม่หวานกันเลยหมายถึงว่าถ้าทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเล่นคู่กันเรื่องแรกคือเดือนเกี้ยวเดือนเนาะแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันมาเนี่ยเราไม่ได้มี moment หวานๆเลย moment ที่ทุกคนได้เจอมันจะเป็น moment แบบตลก moment แบบว่าเล่นโบ๊ะบ้ากันเล่นแบบว่าเล่นแบบเกรียนๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมาถึงแบบว่ายุคที่เราต้องแบบกลับมาเล่นซีรีส์วายใหม่เนาะเราก็เราก็ต้องดูแบบว่าสิ่งที่แฟนๆเขาต้องการด้วยแหละว่าเออเขาอยากเห็นอะไรจากคู่ของเราบ้างเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เสิร์ฟความหวานแหละในเมื่อมันเป็นซีรีส์ที่เราต้องแบบกลับมาคู่กันจริงจังแล้วเราเป็นตัวพระนายด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะแบบว่าเออหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันเขินไหมด้วยความที่รู้จักกันสนิทกันมากขึ้นครั้งแรก
เอาจริงๆ ตอนแรกเขินมากคือมันเขินในทางที่แบบ คือนึกออกไหมสี่ปีอ่ะอยู่เหมือนกับมาเป็นแบบพี่น้องที่แบบสนิทกันเออเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแบบว่าพอมาถึงวันหนึ่งมามีซีรีส์เรื่องใหม่มันกลายเป็นแบบ
ครอบครัวเดียวกัน
moment ที่แบบเออมันต้องหวานมากตอนแรกก็กลัวในใจว่าแบบว่าเออจะเขินนะจะแบบกลัวแบบจะเล่นสาก love scene แล้วแบบเล่นแบบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดแล้วพอแบบว่า ทำวงการบ้านออกมากันแล้วก็ทำแบบว่าตัว character ออกมาให้ชัดเจนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตอนเล่นอ่ะไม่มีปัญหาเลยอย่างตัวผมเองก็ผมก็เชื่อชัดเจนเลยว่าเออ character ของผมอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ยเล่น love scene กันผ่านฉลุยแต่ว่าคนเสียอาการหนักมากคือพี่คิมมอน
ทำไมอ่ะกิมมอนกิมมอน กิมมอนมานี่หน่อยเร็ว
<laughs> เป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่ครับแบบว่าเรียกเข้ามาอย่างนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเราเขินมากตอนเล่น love scene
เขินเท่าคอปเตอร์เมื่อกี้เปล่าล่ะ
เอ้ยเก่งเก่ง
เขินเท่าเมื่อกี้เปล่าเราสัมภาษณ์เรื่องอะไรเมื่อกี้
อ่ะ
เรื่องที่เรื่องที่เธอก็รู้ว่าเรื่องอะไร
เออ เล่นอยู่กับเราแท
เอ้
้
ย
ๆไม่โฟกัสคู่จิ้นตัวเองเลยอ่ะ
เอ้ย
เราเขินไหม
ไม่บอกเขาไปสิว่าชอบแค่ผลงาน
ก็บอกแล้วบอกว่าชอบผลงาน
อ้าวมีชอบอย่างอื่นด้วยเหรอ
เฮ้ยคุณเขินถึงขั้นปิดหน้าปิดตาเลยเหรอไม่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 อืม
ถ้าถามเรื่อง love scene ก็บอกว่าเราเขินมาก
ก็เขินครับเขินเขินคือคือพอเล่นพอเล่นพอเล่นเรื่องเนี้ยเราเราก็เลยได้ สัมผัสอะไรกับคอปเตอร์แบบใหม่
สัมผัสอะไรสัมผัสอะไร
อืมสัมผัส
ๆคือในฐานะ
ก็อธิบาย
สัมผัสใหม่
ที่เราคือเหมือนเหมือนเราเราจะรู้จักกันมาตั้งนานจริงๆนะครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่เอ่อ ด้วยความที่ มันเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนร่วมทีมกลายเป็นคู่จิ้นเนี่ยเราต้องเล่น love scene แล้ว ผมเองผมก็ยังไม่ใช่นักแสดงที่เก่งมากเพราะงั้นเวลาเวลา
เฮ้ยพี่ว่าไป
เก่ง
พี่เก่งพี่เก่ง
ไม่เก่งไม่เก่งมากไงแต่ว่า
เอ้ ย
ก็ก็เลยแบบบางทีก็มีแบบเผลอๆบ้างอืม
เผลอหมายถึงว่าเผลอใจแหละ
อ่าเผลอหลุดจาก character บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หืม อ๋อ take ไม่เยอะครับ take ไม่เยอะ
เอาจริงๆผมขออวดอย่างหนึ่งได้ไหมสำหรับคู่เราเนี่ยคือในการที่เราเล่นต้องต้องเราต้องเล่นเข้าคู่กันอะคือในหลายๆซีนเราทำได้ดีมากเลย
อืม
เราเราอันนี้อันนี้คือเราเป็นอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นจากพัฒนาการของเราเองในระยะเวลาสี่ปีตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงเรื่องนี้คือเราค่อนข้างทำการบ้านกับเรื่องนี้หนักมากในทุกๆซีนเนี่ยก่อนที่เราจะต้องเข้ากันเนี่ยเราซ้อมก่อนตลอดเลยเราซ้อมกันแบบเออพี่นะเรามาซ้อมกันหน่อยช่วงแต่งหน้าช่วงพักเราซ้อมกันตลอดจริงๆตอนที่ถ่ายทำจริงมันก็เลยค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ผ่านเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อืม คือทุกครั้งที่จะเริ่มซีนนะครับผมผมจะขอเวลาคอปเตอร์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าคอปเตอร์ เอาจริงเลย รู้สึกจริงๆไปเลยเอาเอาเอาให้สุดไปเลยเอาให้ทีเดียวไปเลยให้มัน ไปงั้นเรามารู้สึกกันแป๊บหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ลุยเลย
อย่างฉากไหนที่มันต้องรู้สึกจริงๆเลย
เกือบทุกฉากอะคือ มันต้องมีความรู้สึกที่แบบ อ่ะอย่างตัวเนี้ยก็ชอบนะแต่แบบเล่นตัวหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม
แหมนิดนึงอ่ะ
อะไร เอออะไรเงี้ย
ผมอาจจะเล่นง่ายกว่าคอปเตอร์คอปเตอร์เขาจะต้องมี ลูกล่อลูกชนแต่ของผมเนี่ยก็คือจะใส่พลังบวกไว้เต็มที่เลยคือชอบไม่ชอบ จะบุกจะบุกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกฉาก love scene อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่แบบแหม นิดนึงแบบลุยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายครับผมแล้วก็คุยกันนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าคุยกันนั่นแหละว่าทีเดียวนะเราก็ทำให้เต็มที่รู้สึกกับมันให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพ love scene ออกมาทั้งหมดทั้งมวลเราก็เลยแบบค่อนข้างภูมิใจว่าเออออกมาดีจริงๆนะคนดูรู้สึกนะเราก็ดีใจครับ
แสดงว่า feedback ที่กลับมามันโอเคสำหรับเราสองคน
อืมทุกๆฉาก love scene จะถูกเอ่อ recap ไปตลอดเลยนะครับแล้วก็เราเราไปเช็คจากกระแสไม่ว่าจะเป็น Twitter ก็ดีจากเอ่อเพจ Reaction ก็ดีหรือว่าแบบแฟนๆทุกๆคนเนี่ยเขาก็ชื่นชมในทุกๆฉากที่เราแบบเล่น love scene กันว่าแบบมัน มันดีนะมันรู้สึกจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะมีหลังจากนี้มันจะมีรุนแรงมากกว่านี้ไหม
มันมันแค่ อี พี สี่เองครับมันยังเพิ่งเริ่มต้นเรายังระบุกันไม่ได้เลยว่าเรายังไม่ได้
ขายของขายของว่า
ตอบครบเออเรายังไม่คบกัน เลยอ่ะตอนเนี้ย
เออโอ้ยไม่ครบก็เหมือนครบแล้วมั้งมันใส่กลับบ้านตลอดนะ
ไม่ครบ ไม่ครบไม่ครบ
อืมคนนี้เขายังดื้ออยู่ครับในปัจจุบันนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันถูกพัฒนาขึ้นแน่นอนรวมถึงฉากจิ้นเองก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะ ขยับไปอีกไหมจากจูบที่หนึ่งจูบที่สองมันจะมีอะไรที่มากกว่าจูบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูรอติดตามฝากสองตัวละครนี้ด้วยกับ Gen Y The Series อะครับ
On air ก็ทุกวันพุธนะครับผมทางช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม นะครับผมเวลาสี่ทุ่มห้าสิบนาทีครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังพร้อมกันทั่วโลกนะครับผมผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ขอบคุณครับ